โอเคโอ้โหมาดูด่านนี้ โค้งเยอะๆแบบนี้นะครับผม คุมได้หรือเปล่าวะคุมได้หรือเปล่า โอเค ขับง่ายมากอ่ะ ขับสนุกด้วยทุกคน เอาเรื่องเลยครับเอาเรื่องเลย นี่เห็นไหมเข้าโค้งโคตรดีฮัลโหลโจโจนี่คือ Red Potion เว็บเติมเกมอันดับหนึ่งของยามาตั้มเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงตี 2เติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน UID รับโปรโมชั่นพิเศษทันที เติมได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมฮิตอย่าง Genshin Free Fire PUBG ROV ก็เติมได้หมดและยังมีบริการจำหน่ายบัตรเติมเงินอีกด้วย Red Potion ตอบเร็วเติมไวไม่รอนานบริการประทับใจ โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master กันอีกแล้วนะครับเกมแข่งรถบนมือถือที่ฮิตที่สุดในตอนนี้เลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับรถคันหนึ่งที่ทุกคนนั้นควรจะมีไว้สักคันหนึ่งนะครับในทีมสปอร์ตหรือว่าคลาสสปอร์ตนะครับนั่นก็คือคลาสแรกนั่นเองนะครับคลาสล่างสุดนะครับจากที่ผมได้ไปลองทั้ง ID ตัวเองทั้ง ID Info และ ID คนอื่นเนี่ยนะก็แทบจะได้จับรถทองมาทุกคันละนะครับผมว่า Porsche 911 964 เนี่ยทุกคนน่าจะเป็นรถที่คิดว่าดีที่สุดละในคลาสนี้นะครับผมอย่างแรกที่ผมบอกว่ามันดีเลยก็คือมันสามารถซื้อได้เลยไม่ต้องไปสุ่มนะครับซึ่งเราสามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับร้านสัญญาแต่อันนี้คือผมซื้อไปแล้วนะครับนั่นก็คือเติมแพ็กเกจ700 บาททุกคนเราจะได้รถ Porsche 964 มาเลยนะครับซึ่งคนที่ซื้อไปแล้วมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะถ้าคนที่ยังไม่ซื้อมันจะขึ้นทางด้านขวาบนนะครับผมมันจะเป็นแพ็กเกจรถตำนานรถทองรถ Legendary อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนั่นเลยชื่อแพ็กเกจมันนะครับเติม700เราจะได้ตัวนี้มาด้วยนะครับผมตัวบัตรรายเดือนนะครับทั้งสีเงินและสีทองเลยนะครับและที่สำคัญถ้าใครที่ซื้อแบบตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วเนี่ยเขาก็จะอัปเกรด ECU ให้อีกนะครับเป็น3 ECU นะทั้งหมดพูดง่ายๆคือแค่เราเติมเงินไปเราก็ได้รถเลยแถมบวก ECU ให้ด้วยนะครับผมแล้วเราก็เอามาแต่งเต็มอีกทีนึงรถเราก็จะกลายเป็นรถที่แบบว่าโกงชาวบ้านเขาละนะครับถ้าพูดถึงถ้าเป็นรถคันอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปสุ่มค่อนข้างเยอะเลย100ตั๋วการันตีนะครับถึงจะมีรถทองออก1คันนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเราต้องเติมเยอะถึงจะได้ ECU เยอะใช่ไหม เผลอๆจะได้รถคันอื่นเข้าไปอีกนะครับไม่ได้รถซ้ำเดิมอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า964เนี่ยน่าจะเป็นรถที่ทุกคนน่าจะควรมีนะครับคือรถมันขับดีด้วยทุกคนมันเป็นรถขับ4นะครับผมแล้วที่สำคัญคืออัตราเร่งอะไรคือแบบดีมากนะครับอย่างตอนนี้ ECU 3 แต่งเต็มความเร่งอยู่ที่9ความเร็ว top speed อยู่ 5.4 เลี้ยว 8.6 เลี้ยว 8.6 นี่คือดีมากเลยนะนั่นแหละคือมันได้รถเลยนะครับอย่างคันอื่นเราก็ต้องไปสุ่มอีกอะนะครับผมเผลอๆก็ไม่ได้อีก <laughs> ดวงใครดวงมันอีกแล้วรถคันนี้ขับดีคุมง่ายครับผมไม่ค่อยปัดนะครับไม่ค่อยปัดค่อนข้างที่จะเกาะถนนมากเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะไปจูนนะส่วนของผมที่ใช้จูนก็คือจะเป็นแบบนี้ครับผมก็ลองไปปรับกันดูนะว่าใครชอบแบบไหนถนัดแบบไหนนะครับผมไม่ค่อยอยากให้มันปัดมากก็เลยใส่เป็นยางนุ่มไปนะครับแต่ก็ traction ก็ยังปิดอยู่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปวิ่งให้ดูกันก่อนดีกว่านะครับกับเจ้าคันนี้ครับผมเจ้าชายกบ ปอร์เช่ 911 นะครับรหัสตัวถัง 964 นะครับรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นที่ 2 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะในข้อมูลรถน่าจะมีอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันนะครับผมตอนนี้ทั่วอยู่ที่ 1,720 นะครับน่าจะเจอแบบตึงๆเลยแหละนะครับผมไปดูกันว่าตึงๆแบบนี้จะขับมันไหมนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ขับสนุกนะครับสนุกมากอยากให้ทุกคนมีไว้ครอบครองนะไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรถไปเป็นคันอื่นหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ใช่ทีมงานนะครับเดาๆไปก็มั่วอีกอะนะครับเพราะว่าบีฟที่เคยให้มาก็คือแบบคนละเรื่องกับที่เขา อัปเดตเลยนะฮะ อ่ะไป พร้อมลุยพร้อมลุยเจอ Z4 เจอ Evo นะครับผมเจอ S15 ว้าวเจอแต่ตัวแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับผม Evo นี่ก็ตัวแรงเลยนะครับ เอาเรื่องจัดๆอ้าวเราไปท้า Toyota AE86 ซะด้วยนะครับโอ้โหรถทองทั้งห้องเลยเนี่ย เอาจริงนะครับรถทองทั้งห้องเลยแล้ว 1,700 ด้วยคือแบบ โหดๆทั้งนั้นนะครับผม เอามาอย่าเพิ่ง รีบๆตัดสินใจหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะเดิมพันหรือเปล่า ผมก็ขับไม่เก่งหรอกนะบอกก่อน <laughs> ผมบอกทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะว่าผมขับไม่เก่งนะครับอาจจะเข้าโค้งแบบบ้าๆบอๆหน่อยนะฮะพูดง่ายๆคือยามาตั้มโซนั่นเองนะครับผมทำไมนานจังเลย นะนานจัดนานจัดมาพร้อม จังหวะนี้ไป โอ้ดูออกตัวดิ แค่ออกตัวก็ขี้โกงเขาแล้วเห็นไหม เรามี ECU 3เลยไง คันอื่นก็คือแบบ ต้องสุ่มเยอะหน่อยอะนะครับ โอเค ผมก็เข้าโค้งแบบ safe ๆไปก่อนนะครับเพราะว่า ผมยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ นี่ อันนี้คือเซตมาแบบว่าไม่ค่อยให้มันปัดเยอะมากนะครับ โอ้ไปฮะ พอ ก็มาลองดูนะว่า รถเทพแต่ว่าคนกากนะครับ มันจะพาเราไปได้ถึงขนาดไหน <laughs> แต่ถ้าใครอยากให้มันเกาะมากกว่านี้เอ้ยไม่ใช่เกาะมากกว่านี้นี่หรือจะให้มันสไลด์ดีกว่านี้ก็ต้องไปใส่พวกยางแข็งอะไรแบบนี้นะ ลองดูลองดู แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ สไตล์การขับแบบผมนี่คือไม่ค่อยอยากให้มัน drift มากนะครับ
We're going fast. Let's hold on to first place.
ไม่ค่อยอยากให้มัน drift มากเท่าไหร่เนี่ย ผมยัง drift ไม่ค่อยเก่งไง ก็เลยไม่อยากให้มันสไลด์มาก พอมันสไลด์มากแล้วคือแบบมีปัญหามันชอบชนข้างทางไปก่อนนะครับ พอชนข้างทางปุ๊บก็โดนคนอื่นแซงก็ช้าไปอีกนะครับผม เอาที่ว่าเราคุมได้ง่ายๆดีกว่านะครับ นี่โอ้โหไป สุดยอด นายพาฉันมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วนะ โอ้ฟิลฟาวโอ้ไม่มีใครตามทันเลยฮะ Z4 S15 ก็ตามไม่ทันนะผมเอาเรื่องจัดนี่คือผมขับแบบไม่ได้เก่งมากนะทุกคนแล้วลองคิดดูถ้าเกิดว่าเอาคนเก่งๆมาเล่นจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองไป sprint กับยางแข็งบ้างดิอ่ะเดี๋ยวผมอยากให้มันสไลด์มากกว่านี้ดูซิว่ามันจะขับเป็นยังไงนะครับนี่อันนี้ลองให้ทุกคนได้ดูกันนะจะได้ตัดสินใจซื้อนะไม่ใช่อะไร แต่ถ้าความเห็นส่วนตัวผมอะผมก็คิดว่าคันนี้ดีละนะครับ โอเคไปฉงชิ่งครับผม ฉงชิ่งนี่ก็วิ่งยากนะครับวิ่งยากสำหรับผมเลยแหละ <laughs> เพราะว่า ไม่ค่อยได้มาไม่ใช่อะไรนะฮะ ไป ท้า EVO 2 เม็ดซะด้วยโอ้โหผมจะตาม EVO 2 เม็ดทันไหมเนี่ย บอกเลยว่าสบายๆครับ <laughs> ถ้าคนเก่งอ่ะสบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคนอย่างผมนี่ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคไป โอ้ไปฮะเราเจอ964ด้วยว่ะ เอาเรื่องจัดจะตามพี่เขาทันหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเคไปฮะอ้าวพี่แกชนไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดวิ่งแบบไม่ชนนะก็คือเร็วมากเลยนะ พยายามวิ่งแบบไม่ชนนะ ครับ
Doing great! Stay in the lead!
เพราะว่าถ้าวิ่งชนมันก็ช้าใช่ไหมล่ะ ผมว่าถึงรถแรงไปก็เท่านั้นนะครับ สู้รถที่แบบว่า balance น่าจะขับง่ายกว่านะครับ อย่างบูกติเนี่ยผมขับไม่ได้เลยนะ <laughs> แหกทุกโค้งอะทุกคน บูกติขับยากนะครับ รถที่แบบว่าแรงเวอร์อะไรเงี้ยผมว่ารถสาย balance อะ
We got this! Trust yourself!
คุมง่ายเลี้ยวง่ายอะไรแบบเนี้ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ โอเค เนี่ยครับคุมง่ายคุมง่าย อันนี้ใส่ยางแข็งมานะครับผมก็ยังถือว่าอันนี้อยู่นะ ก็ยังว่ามันหนึบอยู่นะ อาจต้องใส่กันสะเทือนแบบ ถนนหลวงไปนะครับ
Steady! Don't let your rival catch up!
แล้วแต่คนจะถนัดนะ ผมก็ถนัดแบบนี้เนี่ยครับ ผมไม่ค่อยให้มันแบบว่าปัดอะไรมากมายนะเพราะว่ามันคุมยากนะไม่ใช่อะไร โอ้964คันนั้นสิ วิ่งดีกว่าเราเยอะเลยฮะโอ้โหไปแล้ว มาบี้กันหน่อยพี่ รถสายโกงแบบเรามันต้องมาบี้กันเอง ไปบี้คันอื่นไม่ได้ ไปไปไปโอ้โห ไอ้ดำมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง โอ้โหนักสู้กับนักซิ่งมาสู้กันแล้วครับจังหวะนี้
Calm, we'll make it.
ไปครับโอ้โห พี่แกไม่พลาดเลยว่ะ ต้องรอจังหวะให้พี่แกพลาดอย่างเดียวแล้วจังหวะเนี้ย <laughs> โอเค เอาพี่แกชนนิดนึงเอาโอ้โหเราก็ชนด้วย ลายเดียวกันเป๊ะ <laughs> โอ้ โห
On his tail, we'll get him.
เอาแบบว่าลายเดียวกันเลยนะ โอเคโค้งนี้ โอ้ยเรา ออกนอกเกินไปหน่อย ชนขอบกำแพงไปทีนึง <laughs> โอเค ฟิวฟ้าวจัดนะครับผม นะผมบอกแล้วรถคันนี้มันขับดีนะครับ ขับดีคุมง่ายนะครับ ค่อนข้างโกงเลยแหละนะเรียกว่าโกงได้เลยนะครับนั่นแหละเติมเงิน700นะครับได้รถมาเลยนะฮะโคตรดีอะทุกคนแล้วสำหรับใครที่อยากเติมเงินนะทุกคน ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Red Potion ครับทุกคนฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่าใช้แค่เลข UID เท่านั้นนะครับมีใครออนบ้างเนี่ยยังไม่มีใครออนเลยอะ ไปอีกสักรอบดิดูซิว่าจะไปเจอใครผมว่ามันดีนะสำหรับมือใหม่แล้วก็แบบคนที่แบบว่ากำลังหัดเล่นแบบผมเนี่ย นะมันคุมอยู่อ่ะทุกคนมันไม่ได้แบบ แรงเวอร์วังมากนะฮะ ประเด็นคือมันเป็นรถขับสี่ด้วยเพิ่งรู้ว่ามันเป็นรถขับสี่ เพิ่งเห็นตรงตูดมันเขียนว่า carrera 4 carrera 4 ก็คือขับสี่นั่นแหละทุกคน โอ้โหมาดูด่านนี้ โค้งเยอะๆแบบนี้นะครับผม คุมได้หรือเปล่าวะคุมได้หรือเปล่า ขับง่ายมากอ่ะ ขับสนุกด้วยทุกคน เอาเรื่องเลยนะเอาเรื่องเลย นี่เห็นไหมเข้าโค้งโคตรดี บอกเลยว่า มันเป็นรถที่ทุกคนควรจะมีนะครับ เป็นรถที่ทุกคนควรมีเลยนะโอเค อุ้ยผมก็ยังเข้าโค้งมั่วๆอยู่เลย <laughs> แต่ดูแล้วคงเราคงจะได้ที่หนึ่งนะถ้าเราไม่พลาดอะไรซะก่อนนะครับ ไปฮะโอ้โหดูดิ มีใครตามผมมาเลยอ่ะ สุดยอด รถแม่ง
Focus on the race.
แรงเวอร์ ไม่ใช่แรงเวอร์ดิ
We're in a good spot.
ขับดีเวอร์นะครับ คือเราก็ต้องเข้าใจแหละว่า ตัวเกมเขาก็อยากให้เราเติมไง เพราะฉะนั้นคนเติมก็จะมีสิทธิ์โกงชาวบ้านเขานะครับ อารมณ์ประมาณนั้น
A performance second to none.
โอเคไป เสียงไม่ค่อยโหดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะ <laughs> เครื่อง NA 3.6 ลิตรทุกคน แล้วก็เป็นสูบนอนด้วยนะครับเครื่องแฟลช เครื่องแฟลตสูบนอน6สูบนอนนะ6สูบนอน โอ้ยแต่ว่า200กว่านะประมาณ270นะครับผม270แรงม้านะ สมัยนั้นนะทุกคน270แรงม้า NA นี่ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่แบบว่า สุดๆเลยนะในสมัยนั้นนะทุกคน โหตัวแรงเลยแหละนะครับตัวแรงในสมัยนั้นเลยแหละนะครับ นี่อ่ะกดไลค์ให้หน่อยละกัน พอมาเจอด่านที่แบบว่าโค้งเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่ามันอันนี้เลยรู้สึกว่ามันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมันกินรถคนอื่นแบบขาดลอยเลยนะอ่ะอีกสักหนึ่งสนามดิเดี๋ยวคาใจไปเดี๋ยวคาใจขออีกสักหนึ่งสนามละกันนะครับผมเราจะวิ่งให้ดูกันหลายๆสนามนะครับแล้วก็วิ่งกันแบบตึงๆแบบนี้แหละโอ้เจอโตเกียวครับผมโค้งยูเทิร์นอีกแล้ว <laughs> ผมเป็นคน ไม่ได้ว่ะโค้งยูเทิร์นอ่ะคือแบบ ผมหัดมาหลายเดือนแล้วนะผมยังเข้าโค้งยูเทิร์นแบบไม่ perfect เลยอะทุกคน ยังเข้าแบบบ้าๆบอๆอยู่เลยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำไมเข้ายากขนาดนั้น อ่ะ เราไปท้า S15 2 เมตรซะด้วยนะครับผมไป มาดูซิว่า S15 2 เมตรแต่งเต็มจะตามเราทันหรือเปล่านะครับ โอ้มาแล้วครับผม ลืมบอกไปว่า top speed เราเนี่ย ถ้าในคลาสรถทองเนี่ย คือ top speed เราไม่ได้เยอะนะ ถ้าเกิดว่าเจอทางตรงยาวๆเนี่ยเราอาจจะโดนแดกได้นะครับผม
This pace will seal our win.
รับรองว่าโดนแดกแน่นอนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ถ้าเป็นทางโค้งแล้วก็ไม่โดนแน่นอนนะครับผม นะอยู่ที่ฝีมือการขับของแต่ละคนด้วยนะครับ โอเคไป มาดูโค้งตัวยูกัน
First place is ours.
ยังไม่ ได้ว่ะทุกคนรถอยู่กึกเลย
Keep it up.
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ผมจะตั้งใจนะ ตั้งใจ โอเคอุ้ยยังไม่ได้ว่ะ <laughs> ยังไม่ได้จริงอะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามาแก้มือโค้งหน้าเอาแล้วกันนะครับผม
Go! We've caught up!
ตลกดีเหมือนกัน เป็นโค้งที่ผมไม่ได้เลยครับแปลกไหม โคตรแปลกเลยเหมือนกันนะครับผม โอเคไป อ้าวมาแข่งกันหน่อย E86 ขอ slipstream หน่อยเพราะว่า ทาง ตรงๆยาวๆ
We can go even faster, right?
นี่ไม่ได้ครับผม ไม่ได้เลยนะ top speed ยังสู้คันอื่นไม่ได้นะครับ แต่เรื่องทางโค้งเนี่ย บอกเลยว่า คันไหนก็ตามไม่ทันหรอกนะครับ นี่ <laughs> พอเป็นทางโค้งแล้วได้เลยนะแต่พอทางตรงแล้วถ้ายาวๆหน่อยเนี่ยผมโดนแดกแล้วเนี่ย ที่หนึ่งเฉย <laughs> นี่ขนาดขับว่าบ้าบอๆนะยังที่หนึ่งอ่ะคือแบบอะไรเนี่ย เออก็สนุกดีนะสนุกดี สนุกดีสนุกดีทุกคน มันเป็นรถที่ขับดีขับสนุกนะครับผม ขับดีขับสนุกแล้วก็คือแบบ คุมง่ายด้วยคือแบบเจ๋งดีนะ เจ๋งตรงนี้แหละ นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเจ้า 911 carrera 4 นะครับ รหัส 964 นะครับผม เติมเงิน 700 กว่าบาท ถ้าเติมร้านก็จะถูกกว่านี้ลงไปหน่อยนึงนะครับผม ก็ได้รถไปเลยนะฮะ ได้ ECU เพิ่มมาด้วยนะครับ แต่ถ้าซื้อจากซีซั่นที่แล้วแล้วมาต่อซีซั่นนี้ก็จะได้เป็น 3 ECU คือแบบโหโคตรโกงชาวบ้านเขาเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อยากให้รีวิวคันไหนหรือว่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็เม้นบอกกันได้นะ เออแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย